ร่วมบุญร่วมกุศลใหญ่8ประการ คือการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข นำมาซึ่งสิ่งที่น่ารักน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ อันเป็นไปเพื่อสู่สุคติเราได้สมาทานกันแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง ความเป็นผู้มีรูปสวย มีเสียงไพเราะ มีผิวพรรณงาม มีเสื้อทรงงดงาม ผลทั้งหมดนี้จะทำให้สำเร็จได้ก็ด้วยบุญ การที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีศรัทธา ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เข้าถึงพระธรรมกาย ทั้งหมดนี้จะทำให้สำเร็จได้ก็ด้วยบุญ ไม่มีฟลุก ไม่มีบังเอิญ ไม่มีเกิดขึ้นมาได้เองลอยๆ ล้วนแล้วแต่เป็นผลของบุญเท่านั้น ใจที่เศร้าหมองไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่สามารถชำระล้างให้สะอาดได้ด้วยผงซักฟอกใดๆ เมื่อบุคคลตกลงไปในน้ำคลำขึ้นมาแล้ว ผงซักฟอกมือแรงทำผ้าให้สะอาด สบู่น้ำมือแรงทำให้ร่างกายสะอาด ยาสระผมน้ำมือแรงทำให้ผมสะอาด แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่สามารถชำระใจให้สะอาดได้นอกจากบุญ บุญแปลว่าเครื่องชำระจิตให้ผ่องใสอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรชำระจิตให้ผ่องใสเสมอ เรือนมนไม่ต้องบนเป็นมลทิน เรือนไม่หมั่นเป็นมลทิน ความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง ความไม่รู้เรื่องโลกหน้าเป็นมลทิน เราจะกล่าวมลทินอย่างยิ่งคืออวิชชา คือความไม่รู้ ความไม่รู้เรื่องโลกนี้โลกหน้าเป็นมลทิน เพราะฉะนั้นเรือนไม่หมั่นจะเป็นมลทิน ใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าใจของเราไม่สั่งสมบุญใจก็จะเป็นมลทินนะเข้าใจดีแล้วขอเสียงสาธุการ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสั่งสมบุญ หนึ่งเพื่อชำระใจเราให้สะอาดให้พ้นจากมลทิน สั่งสมบุญเสมอ มีการให้ทาน มีการรักษาศีลเป็นต้น เจริญภาวนาทำให้ใจของเรานั้นใส ตลอดเวลาให้เข้าถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพระธรรมกาย แล้วก็ เห็นแจ้งโลกนี้โลกหน้าได้เพราะฉะนั้น ใจของเรานั้นจะต้องพ้นจากมลทินคือความเศร้าความหมองความมืด ความอึดอัดความคับแค้นความเร่าร้อนความเดือดดาล ความลุ่มหลง โงหัวไม่ขึ้นเหมือนคนหลงป่างั้นหาทางออกไม่เจอ เหมือนคนเมาเหล้า โงหัวไม่ขึ้นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพ้นจากสภาพ ของความโลภความโกรธความหลง จะทำได้ก็ต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องชำระ ทานนั้นชำระให้พ้นจากความโลภศีลนั้นชำระให้พ้นจากความโกรธภาวนา สัมมาอรหังเป็นต้นชำระให้พ้นจากความหลง อยู่ว่า เครื่องชำระจิตให้ผ่องใสของเรานั้นจะมีปริมาณมากหรือมีปริมาณน้อย จะมีปริมาณถี่ จะมีหรือว่าจะมีปริมาณห่าง ถ้ามีปริมาณมาก ให้ทานมากกำลังทานมากคือให้สร้างวิหารหลวงปู่สร้าง อาคาร60 ปีสร้างองค์พระมหาธรรมกายเจดีย์ ใส่บาตรพระมีกำลังบุญใหญ่ๆอย่างนี้ จิตย่อมผ่องใสมาก หรือทีที ทีทีทีต่อเนื่อง ทำอย่างทีทีเดียวเนี่ย ทำอย่างทีทำอย่างต่อเนื่องไม่ยอมห่างจากบุญทีเดียว ไม่ยอมทำบาปไม่ให้บาปเสียบ การที่ยอมทำบาปนั้นคือยอมให้บาปเสียบ เราผลบาปนั้นมาส่งผลให้เจ็บไข้ได้ป่วยพิกลพิการได้เพราะนั้นเราก็จะต้องสั่งสมบุญอย่างที่ ปล่อยปลาทุกวันบูชาเจดีย์ทุกวันฟังหลวงพ่อในโรงเรียนทุกวัน ดูจารย์ดาวธรรมเสมอ นั่งสมาธิตลอด รักษาศีลไม่ยอมให้ศีลขาดมีน้องพนักงานที่ออฟฟิศหลวงพี่ น้องหลุย อยากจะเป็นพระเป็นผู้หญิงอธิษฐานจิตตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าชาติหน้าขอได้เป็นผู้ชายและรักษาศีล227ไม่ให้ขาดเลย สวดมนต์วันตั้ง2 ชั่วโมงนั่งสมาธิไม่ต้องพูดแล้ว นี่ขนาดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำทานเนี่ยสม่ำเสมอ ให้ต่อเนื่อง รักษาศีลไม่ยอมให้ศีลขาดเลย แล้วก็เจริญภาวนา ชำระจิตให้ผ่องใส จิตจะผ่องใสได้ก็อยู่ที่จำนวนบุญมากหรือน้อย ถ้าจำนวนบุญมากใจก็ผ่องใสมากถ้าความถี่ต่อเนื่อง ใจก็ใสตลอดเวลาคือสว่างตลอด เพราะนั้นต้องทำให้มากแล้วก็ทำให้ตลอดเหมือนดวงไฟเหมือนกองไฟที่เติมฟืนกันอยู่เรื่อย มันมีกิเลสพัดเข้ามาตลอดเวลาโลภโกรธหลง ส่งเข้ามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชำระจิตให้ผ่องใสตลอดเวลา อยู่ที่ความเพียรการคบบุคคล ที่เป็นบัณฑิต คบบัณฑิตก็จะคุยแต่เรื่องบุญกุศลเรื่องความดีงาม เรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมี เรื่องของพระของเจ้าเรื่องของธรรมะ ใจก็จะใสตลอดเวลาเป็นปกติหรือวันอาทิตย์เรามาวัด ใจก็จะใสเป็นปกติทุกวันเราก็มาปล่อยปลาหรือฟังเสียงถ่ายทอดปล่อยปลาหรือดู ใน Facebook ของใจใสเกรดเอหรือสมาธิแก้วอย่างนั้น ใจเราก็จะใส ตลอดเวลา case study ในวันนี้ พี่ชายคนที่สองของเจ้าของเคส ทำอะไรก็ไม่ขึ้นธุรกิจไม่เจริญรุ่งเรืองแถมยังเป็นหนี้ อีก เพราะวิบากกรรมอะไร เพราะในชาติที่แล้วเนี่ย ทำทานมาน้อย สร้างทานกุศลมาน้อย แล้วก็เมื่อทำบุญคุณกับใครแล้ว ก็หวังเอาบุญเอาคุณ ทวงบุญคุณ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็จะไปทวง ของ ไปทวงบุญคุณแล้วไปทวงของนั่นคืนอีกด้วย แล้วก็วิบากกรรมคบคนพาล กินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยว เล่นการพนัน มาส่งผล ทำให้ชาตินี้ ต้องทำมากินไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ขึ้น ปัจจุบันในชาตินี้ยังคบคนพาลอยู่ยังกินเหล้ายังเที่ยวยังสูบบุหรี่เล่นการพนันอยู่ เป็นวิบากกรรมที่ตามมาส่งผล ส่วนตัวเจ้าของเคสนั้น ต้องใช้หนี้แทนพี่ชาย ใช้หนี้แทนพี่ชายแล้วถูกมือปืน มาขู่ด้วยจะฆ่าให้ตายถ้าไม่ใช้หนี้เพราะวิบากกรรมอะไร เพราะชาติที่แล้วก็เกิดเป็นน้องของพี่ชายนี่แหละ เกิดเป็นน้องแล้วก็ยืมเงินพี่ชายมา แต่ว่าไม่คืน ไม่ยอมคืนไม่ได้คืนในชาตินั้น ประกอบกับตัวเอง เคยเป็นเจ้าหนี้
ค่ะปล่อยปลานะคะนะ
ออกเงินกู้ ในชาติก่อนนั้น แล้วก็เมื่อเขาไม่มีเงิน มาใช้หนี้ก็ส่ง นักฆ่าไป นักฆ่ามาแต่ตอนหลังคิดได้ เลยห้ามไม่ให้ไปฆ่าซะ นั้นวิบากกรรมนี้ก็มาส่งผลคือตัวเองต้องมาใช้หนี้แทนพี่ชายเพราะเอาของเขามาในชาติที่แล้ว แล้วก็มีมือปืนจะมาฆ่าแต่ไม่ฆ่าเพราะวิบากกรรมที่ส่งคนไปฆ่าแล้วก็ตอนหลังก็ห้ามฆ่าอย่างนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง ได้เลยลอยล้วนแล้วแต่มีเหตุเท่านั้น แต่ทำไมเจ้าของเคส หูจึงไม่ค่อยจะได้ยินเพราะอะไรเพราะว่า เวลาพ่อกับแม่เรียกชอบทำหูทวนลม ชอบทำหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยิน เมื่อถึงเวลาก็เลยไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นทำอย่างไรได้อย่างนั้น ให้ความทุกข์ย่อมได้รับความทุกข์ กลับให้ความสุขย่อมได้รับความสุข ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรก็ย่อม ได้กัลยาณมิตรที่ดี เราก็จะต้องสั่งสมบุญทุกบุญทีเดียวเนี่ย ทานศีลภาวนาทานนั้นก็มีวัตถุทาน อภัยทานและธรรมทาน วัตถุทานก็มีข้าว น้ำผ้ายานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอนประทีปโคมไฟที่อยู่อาศัยจะไปทำที่ไหนตอบไปที่หอฉัน ดอกไม้ของหอมจะไปทำที่ไหนตอบไปที่เจดีย์ ไปเลยนั่น ไปบูชาเจดีย์ซะ ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะนู่นไปหอฉัน ให้อภัยทานไปที่ไหนมานี่ชมรมปล่อยปลานี่ปล่อยปลากันทุกวันขอเสียงทุกกาเนี่ย ให้ธรรมทานก็ติดตั้งจานดาวธรรมชวนคนเข้าโครงการใจใสเกรดเอ ให้ก็ได้นั่งสมาธิและดูหนังสือและนั่งสมาธิชวนคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมชวนคนขึ้นพนาวัดเป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่แหละเราต้องทำทาน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ต่อไปก็จะมีคนมาเป็นกัลยาณมิตรชักชวนชี้แจงแนะนำเราให้เข้าสู่บนเส้นทางแห่งความสุข ให้ข้าวก็ชื่อว่าให้กำลัง ให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุวันนะสุขภละให้กำลังให้ปฏิภาณ ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้นัยน์ตาคือให้การมองเห็น ให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อภัยก็ย่อมพ้นจากภัยให้ธรรมะก็ย่อมได้ธรรมะเข้าใจได้แล้วสาธุกาเนี่ย เป็นหน้าที่ของโยมเนี่ยที่จะต้องทำที่จะต้องให้ส่วนธรรมทานนั้นเป็นหน้าที่ของพระ โยมปฏิสันถานด้วยอามิตรด้วยปัจจัยไทยธรรมพระปฏิสันถานโยมด้วยธรรมะอย่างนี้